สองแสบสะท้านฟ้า สวัสดีค่ะ พบกับพวกเราสองแสบสะท้าน ค่ะวันนี้นะคะที่แม่เรานะคะ ไปรับเรามาจากโรงเรียนค่ะ วันนี้แม่ใจดีมากค่ะ เพราะว่าแม่เรานะคะพาไปดูหนัง ค่ะ แล้วก็หนังที่พาเรามาดูนะคะ ก็ชื่อว่า Raya and the Last Dragon ค่ะ ซึ่งเป็นหนังที่กระแสดีมากเลยนะคะ เราไม่ไปไม่ได้เลยค่ะ ค่ะแล้วก็เหตุผลหลักๆนะคะ ที่เราได้มาดูหนังเรื่องนี้นะคะ ก็เป็นเพราะว่ามันอยู่ในค่ายสตูดิโอเดียวกับ Frozen แล้วก็ Moana นะคะ เหตุผลที่ 2 ค่ะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ มีวัฒนธรรมของอาเซียนมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีหนึ่งชื่อของตัวละครนะคะ ที่เราจะอยากจะมาบอกให้เพื่อนๆรู้ค่ะ ชื่อว่าตุ๊กตุ๊กค่ะ เป็นตัวละครที่เด่นเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งตุ๊กตุ๊กนี่ก็หมายถึงรถตุ๊กตุ๊กเป็นพาหนะของประเทศไทยนี่แหละค่ะ ค่ะ ฟังแล้วก็น่าดูใช่ไหมคะ ค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ถ้าน่าสนใจเนี่ย เดี๋ยวเราจะเอามาเล่าให้ฟังนะคะ นี้เราก็มาถึงโรงหนังแล้วค่ะ ค่ะ เราได้มาดูหนังกันที่ SF Cinema สาขา Central Festival นะคะ เราไปซื้อตั๋วกันค่ะ ค่ะ เราได้มาซื้อตั๋วกันที่ตู้ Express Ticket นะคะ เราก็จะดูเรื่อง Raya The Last Dragon นะคะ ก็กดเข้าไปเลยค่ะ หนังที่เราจะดูนะคะ ก็จะเป็น 19 นาฬิกาเนาะ ถ้าเราไม่ใช่ member นะคะ ก็ skip ไปได้เลย ตอนนี้ถึงขั้นตอนการเลือกที่นั่งค่ะ เราก็จะเขียนว่าไม่ได้ สองอันนี้ ก็จะมี ราคาค่ะนะคะ ก็ next ไปเลย แล้วเราก็จะจ่ายทาง membership Visa Mastercard หรือว่า AirPay หรือว่าไทย QR Code Payment นะคะ แล้วเราจะจ่ายทางนี้นะคะ ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็ได้ตั๋วหนังมาแล้วค่ะ แต่มามีจะไม่ไปดูกับเรานะคะ เราก็ต้องไปกันสองคนค่ะ ไปกันเลยค่ะ
ลายาจากดิสนีย์คนนี้เป็นเจ้าหญิงสัญชาติเอเชียครับ แถมเป็นเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ซะด้วย ซึ่งเราสามารถนับเธอเป็นเจ้าหญิงจากดิสนีย์ได้ แม้จะไม่ได้อยู่ในทีม Official แบบพวกสโนไวท์ซินเดอเรลล่าหรือว่ามูหลานก็ตาม ลายาเธออยู่ในฐานะเจ้าหญิงแบบไม่เป็นทางการนั่นเองครับ ซึ่งนอกจากตัวลายาเองแล้วก็ยังมีแอนนาแล้วก็เอลซ่าจาก Frozen ด้วยที่อยู่ใน list นี้ครับ ข้อมูลอีกอย่างที่เพิ่งเปิดเผยมาจากมือเขียนบทของเรื่องนี้ก็คือ รายาคนนี้มีต้นแบบมาจากคุณยายาอุรัสยาของเรานี่แหละครับ โดยตัวเรื่องเนี่ยจะมีจุดเริ่มต้นจากตำนานแห่งซีซูครับพญามังกรที่เคยกำลาบความชั่วร้ายที่เกิดขึ้น ช่วยให้มหานครคูมันตรานั้นรอดพ้นจากการล่มสลายไปได้ หลายร้อยปีต่อมาเหล่ามังกรได้หายไป จากอาณาจักรยิ่งใหญ่เพียงหนึ่งเดียว มันได้ถูกแบ่งแยกออกเป็น 5 แต่ละเมืองนั้นตั้งชื่อตามอวัยวะส่วนต่างๆของมังกร จุดเริ่มต้นอยู่ที่อาณาจักรหัวใจ เจ้าหญิงลายาและพ่อได้เผชิญกับภัยคุกคามจาก 500 ปีก่อนที่กลับมาอีกครั้ง เจ้าหญิงน้อยต้องออกตามหาสิ่งเดียวที่จะแก้ไขสถานการณ์นี้ได้ นั่นก็คือมังกรตัวสุดท้ายที่หายไป มันคือการเดินทางเพื่อกอบกู้และรวบรวมอาณาจักรให้กลับมาเป็นหนึ่งเดียวกันอีกครั้ง เจ้าหญิงและผองเพื่อนจะทำได้หรือไม่ ติดตามได้ใน Raya and the Last Dragon ครับ สิ่งแรกที่มันเตะตาผมจากรายาเรื่องนี้ก็คืองานศิลป์ภายในเรื่องครับ พื้นหลังของโลกใบนี้ตั้งอยู่บนเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เอาจริงๆ จะเรียกว่าลุ่มแม่น้ำโขงก็ได้ครับ เขมรพม่าลาวเวียดนามและไทยเรา ไม่คิดไม่ฝันเหมือนกันครับว่าจะมีโอกาสได้เห็นอะไรแบบนี้ในหนังฟอร์มยักษ์ ทุกอย่างเนี่ยพอเป็นแอนิเมชันแล้วมันสวยงามมากจริงๆ แล้วก็เพลินตาแบบสุดๆ ทีมงานเนี่ยทำการบ้านมาเยอะมากๆ เข้าใจถึงเสื้อผ้า วิถีชีวิต วัฒนธรรมต่างๆ พวกเขาเข้าใจเป็นอย่างดีครับ คนไทยอย่างเรานั่งดูไปก็จะเอ๊ะไปซะทุกอย่างในเรื่องครับ ไอ้นั่นก็น่าจะใช่ ไอ้นี่ก็น่าจะมาจากไทย ทุกอย่างเป็นธรรมชาติมากๆ ลื่นไหลและไม่ติดขัดเลย แถมใส่ใจทุกรายละเอียด แค่ฉากกินข้าวเนี่ยก็มีถ้วยชามสไตล์บ้านๆที่ดูธรรมดา แต่ก็ยังสามารถสวยงามได้ ตัวมังกรของรายาก็มีต้นแบบมาจากพญานาคนี่แหละครับ ต่อมาจะขอพูดถึงสิ่งปลูกสร้างอย่างวัดวาปราสาทที่มันถูกแต่งเติมไปด้วยลายเส้นที่คุ้นตาพอได้เห็นเนี่ยมันตื่นเต้นมากๆครับ มันถูกออกแบบมาเป็นอย่างดี มันเหมือนกับเรากำลังเล่นเกมในซีรีส์อย่าง Assassin's Creed ครับ ใครที่ไม่รู้จักเนี่ยมันคือเกมที่เราจะรับบทเป็นนักฆ่าตามประวัติศาสตร์ต่างๆ และจุดเด่นของเกมนี้ก็คือมันสามารถจำลองเมืองในสมัยโบราณออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบและมีรายละเอียดมากๆ กรุงโรมเป็นกรุงโรมครับ เอเธนส์เป็นเอเธนส์ เมืองในลายาเนี่ยก็ให้ความรู้สึกแบบเดียวกันเลย มันเต็มไปด้วยเอกลักษณ์เฉพาะ ผมคิดเสมอครับว่าศิลปะของบ้านเรานั้นมันน่าสนใจ ถ้าได้ไปอยู่ในภาพยนตร์ดีๆ คงจะเป็นอะไรที่สวยงามมากๆ วันนี้ผมได้เห็นมันกับตาตัวเองแล้วครับ แต่แน่นอนครับว่าถ้าหนังมีดีแค่ฉากเนี่ยมันก็คงไม่ต่างอะไรกับสุภาษิตที่ว่า งามแต่รูปจูบไม่หอม รายาเป็นหนังที่ไม่มีจุดเหนื่อยเลยครับ มันเต็มไปด้วย feel ของการประจนภัย มีการเดินทาง มีเป้าหมายที่ชัดเจน ด้วยความที่เธอนั้นต้องล่อนเล่ไปตามอาณาจักรต่างๆ ที่มีสภาพแวดล้อมที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง ทะเลทราย ภูเขา ป่าทึบ หรือแม้แต่ตลาดน้ำ ใช่ครับ ฟังไม่ผิดหรอก ตลาดน้ำจริง ๆ มันดูตื่นเต้นและก็มีอะไรใหม่ๆ ให้เราได้ดูตลอดครับ ยังไม่ทันจะเบื่อฉากนี้ก็เปลี่ยน ใกล้ๆจะเบื่อก็เปลี่ยนครับ อีกส่วนที่สำคัญก็คือเราจะได้ดูฉากบู๊โดยนางเอกของเราลายานี่แหละครับ บอกเลยว่ามีตลอดทั้งเรื่อง ไม่ต้องรอไปถึงไคลแม็กซ์ครับ ฉากบู๊ก็บู๊จริงๆ ซัดเป็นซัดหมัดต่อหมัด การต่อสู้ในเรื่องนี้เนี่ยก็ได้อิทธิพลมาจากศิลปะการต่อสู้ต่างๆ ลีลาการออกท่าทางของรายาเนี่ยใครดูแล้วต้องมีคุ้นๆกันบ้างไม่ต้องแปลกใจครับ เพราะว่ามันมีพื้นฐานมาจากมวยไทยและวิชากระบี่กระบอง แถมยังมีการไล่ระดับไปเรื่อยๆด้วย ต้นเรื่องเนี่ยจะแค่เบาๆหอมปากหอมคอ และจะไปเริ่มพีคแบบสุดๆในช่วงองก์สุดท้ายของหนังครับ นอกจากการต่อสู้แล้วฉากแอคชั่นที่เล่นกับสภาพแวดล้อมของถนัดพี่ดิสนีย์เขาก็ยังทำได้ยอดเยี่ยมเช่นเคย เมื่อนำไปผสมกับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย มันมีอะไรให้เล่นเยอะมากๆครับ ทุกอย่างดูสร้างสรรค์แล้วก็เจ๋งมากๆ มันดูเป็นหนังที่เต็มไปด้วยไอเดียแล้วก็ไม่น่าเบื่อเลย ต่อมาขอพูดถึงตัวละครกันบ้างครับ หนังดิสนีย์จะไม่ให้พูดถึงเจ้าหญิงเลยก็คงจะแปลกๆใช่ไหมล่ะครับ ตัวลายาเอง character ของเธอเนี่ยเป็นเด็กสาวที่ไม่ได้ห้าวครับ แต่ดูก๋ากั่นซะมากกว่า มีความทะเล้นนิดๆ เป็นคนที่มีอารมณ์ขันแต่ก็เจือความเศร้าอยู่ เธอมีหลากหลาย character ที่ซ้อนกันอยู่ในตัวละครนี้ครับทำให้เธอเนี่ยดูมีความเป็นมนุษย์มากขึ้น มีอารมณ์และมีความรู้สึกนำทางตัวเองด้วยความคิดในด้านลบ ใครที่เบื่อเจ้าหญิงโลกสวยน่าจะถูกใจเรื่องนี้อย่างแน่นอนครับ เราลองนึกภาพจำของเหล่าเจ้าหญิงดิสนีย์กันดู พวกเธอมีความยิ่งใหญ่อยู่ในตัวเต็มเปี่ยม บางคนกล้าหาญ บางคนก็กตัญญูและซื่อสัตย์ บางก็ฉลาดหลักแหลมมีความเป็นผู้นำ แต่เจ้าหญิงคนนี้เธอไม่ได้มีสิ่งเหล่านั้นอยู่ในตัวตั้งแต่เริ่มครับ แต่เนื้อเรื่องจะนำพาเธอไป เธอจะได้เรียนรู้และเติบโต แม้แต่ในตอนสุดท้าย ตัวผมเองก็ยังรู้สึกว่าลายานั้นไม่ได้มีความยิ่งใหญ่เหมือนกับเจ้าหญิงองค์อื่นๆ แต่เธอคือคนธรรมดาที่สามารถสร้างเรื่องราวที่ยิ่งใหญ่ขึ้นมาได้ครับ สรุปครับ รายาเนี่ยเป็นหนังแอนิเมชันที่ผมรู้สึกว่าตัวเจ้าหญิงไม่ต้องแบก เคยไหมครับเวลาดูแอนิเมชันของดิสนีย์แล้วรู้สึกว่าองค์ประกอบอย่างอื่นเนี่ยมันไม่น่าสนใจเท่ากับตัวเจ้าหญิง บางครั้งผมรู้สึกแบบนั้นจริงๆนะครับ แต่กับ Raya and the Last Dragon มันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยครับ มันสมบูรณ์แบบในทุกองค์ประกอบ ไล่ไปตั้งแต่งานศิลป์ การเดินเรื่อง ฉากแอคชั่น character พวกเราหมีมูฟวี่หลงรักทุกอย่างเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ ตอนจบเนี่ยพวกเรานั่งคุยกันไม่หยุดเลยครับ มันดีมากจนพวกเราเนี่ยยากจะหาคำพูดมาอธิบายความประทับใจนี้ได้จริงๆ และผมจะขอยืนยันคำเดิมนะครับที่พูดไว้ต้นคลิป นี่คือหนังเจ้าหญิงจากดิสนีย์ที่พวกเราหมีมูฟวี่ชอบมากที่สุด 10 เต็ม 10 เอาไปเลยครับจากพวกเรา เสียดายเหลือเกินครับที่มันเข้าในช่วงจังหวะที่ไม่ดีเอาซะเลย ศักยภาพต่างๆของเรื่องนี้มันดีมากจริงๆ เชียร์สุดใจให้มีภาคต่อครับ แม้มันจะเป็นไปได้ยากมากก็ตาม นี่คือหนังที่เหมาะสำหรับทุกคนจริงๆครับ ผมนึกไม่ออกเลยว่าหนังเรื่องนี้ใครดูแล้วจะไม่สนุก ผู้ใหญ่สามารถดูได้และเด็กก็สามารถดูดี ที่สำคัญผู้ใหญ่เนี่ยน่าจะดูสนุกกว่าเด็กด้วยนะครับ มีแง่คิดมากมายให้เก็บเกี่ยว มันเหมาะสำหรับครอบครัวแบบสุดๆ และอีกอย่างหนึ่งก็คือใครที่อยากเห็นศิลปะแบบบ้านเราในโซนเราเนี่ยในเวทีระดับโลก นี่อาจจะเป็นโอกาสเดียวแล้วนะครับ ดูในโรงไม่มีผิดหวังแน่นอน ผมเนี่ยคิดว่าน่าจะไปซ้ำรอบ 2 แน่นอนครับ และสำหรับใครที่สงสัยเรื่องพากย์ไทยว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวพวกเราจะไปดูมาอีกหนึ่งรอบ และจะมาบรรยายตรงปักหมุดให้นะครับ เอาความรู้สึกล้วนๆกันไปเลย แต่เช่นเคยครับ10ปากว่าไม่เท่าตาเห็น หนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง จะสนุกแบบที่พวกเราบอกหรือไม่ ตัวคุณเองเท่านั้นเป็นผู้ตัดสินครับ กับ Raya and the Last Dragon ลายาและมังกรตัวสุดท้าย วันนี้ทุกโรงภาพยนตร์ นี่คือหนังที่ผมอยากให้ทุกคนได้ดูจริงๆครับ
สนุกมาก ยูเรน่าให้คะแนนหนังเรื่องนี้หน่อยดิคะ ให้10เต็ม10เลยค่ะ หนูให้10เต็ม10เหมือนกันค่ะ สนุกมาก คืออยากให้เพื่อนๆลองมาดูกันนะคะ ถ้าใครเนี่ยชอบแนวแบบผจญภัยหนังต่อสู้แล้วก็แนว happy ending นะคะ
ซึ้ง
ซึ้งๆก็มีค่ะ คือครบรสเลย ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ สองแสบสะท้านฟ้า